สบายดีป้าลุง มื้อนี้กะมาพบพ้อกับช่องเอื้อยลัดดาน้องรุ่ง เปิดภาพมากะเห็นน้องรุ่งกำลังอารมณ์ดีเนาะป้าลุงเอ้ย สิเอาเพิ่นนอน เพิ่นนอนอารมณ์ดีเฉย กินนมเบิด รุ่งเอ้ย บักหำเป็นเจียจับกล้อง <laughs> ป้า เพิ่นจับกล้อง ป้าลุงเอ้ย เมื่อกี้ ไง เฮ้ย เพิ่นสิลุกป้าลุง เบิ่ง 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 เพิ่นสิลุก ก่อนอื่นผู้ใดเข้ามาเบิ่งมาชมกะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจให้แน่เนาะป้าลุงเอ้ย เฮ้ย ผู้นั้นว่า หุ่น เอว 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 ติ๊กตึง ติ๊กตึง เฮาอยู่เฮือนกับน้องรุ่งสองคน พ่อร่อนกับแม่ไลไปหากินเนาะป้าลุงเอ้ย ช่วงนี้เห็ดออก เพิ่นก็เลยไปหาเห็ด พวกเห็ดละโงก เห็ดละโงก เห็ดปวกนี่เนาะป้าลุงเอ้ย ขวำ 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 บักหำนอนลงไวๆ ไวๆ โอ้ย บ่ไวๆ อีก ลุก สิคานมาเอาโทรศัพท์เด้นี่ป้าลุงเอ้ย ดิน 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 โอ้ย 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 เบิ่งความดื้อของเพิ่น โอ้ย โอเคเนาะป้าลุงเอ้ย ผลการคานเบิ่งในอู่ป้าลุงเอ้ย บืนหันย่านเพิ่นตกอู่เบิ่ง โอ้ย โอ้ย จะแม่นมีความสามารถแท้เด้เนาะ โอ้ย สบายดีป้าลุงนะแม่บักหำ หำเอ้ย สบายดีป้าลุงดู สบายดีป้าลุง ปู่ย่าพ่อใหญ่แม่ใหญ่ ลุงป้าอาวอา สบายดีจ้ะแม่ โอเคเนาะป้าลุงเอ้ย เก็บภาพไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะ หลับแล้วป้าลุงเอ้ย เพิ่นอยากนอนแฮง เฮากวยนอนเฮาก็หลับเมื่อกี้ฮะ เพิ่นอยากนอนเด้ พอตื่นแต่เหิงแหละ โอ้ย นอนเป็นตาซังแท้เด้ เฮาบ่ได้อาบน้ำให้เพิ่นซ้ำ เพิ่นตื่นมาจั่งสิอาบให้ เพราะว่าตอนเฮาว่าสิเอาเพิ่นไปอาบแล้ว เพิ่นว่าคือว่าอยากนอนแหละ เฮาก็เลยเอาเพิ่นนอนแล้วก็หลับเลยเนาะป้าลุงเอ้ย โอ้ย นอนเป็นตาซังแท้เด้ เอ้า มืนตาขึ้นมาอีก พี่กะตินอนหลับเอาบ่นี่ เฮ้ย อ้าว หลับต่ออีกป้าลุงเอ้ย โอ้ย เมื่อกี้หั้นคือว่ามืนตาขึ้นมาเลย เฮาก็เดียวเพิ่นสิตื่นแล้วนี่ สุดท้ายบ่ตื่นซ้ำ เอ้ย บักหมาลุงเอ้ย หาลุง เอ้ย นอนเป็นตาซังแท้เด้ มืนตาขึ้นมาหลับโต โอเคเนาะป้าลุงเอ้ย เก็บภาพส่ำนี้ก่อนเนาะ ลุง ตื่นแต่นอนแล้วบ่ นั่งรถเข็นแล้วบัดนี้ ลุงเอ้ย ลุง โอ้ย ตีนบ่ถึงเพิ่น ฮะ ฮัลโหล แนมเบิ่งหยังเด้ แนมแม่ไลบ่ แม่ไลเฮาก็มาเนาะป้าลุงเอ้ย เพิ่นกำลังขูดตีนเห็ดเนาะ
สบายดีพี่น้องเบิดสุผู้สุคนขูดตีนเห็ด
ขูดตีนเห็ด
มาขูดกลางเฮือนเลย เพราะว่ามันฮ้อน เบิ่งลูกชายไปนำ เดี๋ยวลูกชายไปนำ
เพิ่นก็เบิ่ง
เห็ด
สิแกงแนวนี้นะ
แกงเห็ดปลวกกินเนาะ
นี่เห็ดปลวกกะ
กำลังขูดตีน ได้เห็ดปลวกหมู่ใหญ่ สองหมู่ หมู่หนึ่งเน่านำ ไปเก็บบ่ทันซ้ำ
เห็ดปลวกออกเนาะบัดนี้
ปลวกออก กำลังออก
เขาเจ้าหาไปขายนี่หลายเติบเลยบ่ แถวนานี่ก็อึ้นๆ แล้วว่าคนนี่
บ่มี
บ่มี
เห็ดปลวกเห็ดเน่าถิ่มเขาคาดำนา เขาคาดำนาแล้วกะ เขามาแต่ไปหาเห็ดละโงก น่ะๆๆๆ
เขาเจ้าบ่ฮู้ว่าเห็ดปลวกออกบ่
เขาไปหาเห็ดละโงก เขากำลังเห็ดละโงก
เห็ดละโงกก็ออก เห็ดปลวกก็ออก ออกพร้อมกันเลยเด้อป้าลุงเอ้ย
แม่น สิแกงสู่ลูกชายกับลูกสาวกิน ลูกชายได้กินได้บ่ลูกชาย ลูกชายกินได้บ่ลูกชาย
สิจับมากินให้เบิ่งโลดบ่นี่
ว่าบ่กินได้ เจ้าสิจับมาให้กินหรือบ่ จับกินหรือบ่ โอ้ หมอนี่
เลอะ พอหาเอ้ย หาเอ้ย แอ เดิน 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 เอ้ย
ไว้ถ้าบัดแกงกินพุ้นแหละ นะฮะ
ตัวใหญ่ตัวจังกิน ก็หลายเติบอยู่เลยนี่ป้าลุงเอ้ย
ว้าว อีแซ่บ กำลังแกงพี่น้องเอ้ย เฮาใส่น้ำยานางเด้มันจังแซ่บ น้ำยานางแล้วก็ข้าวเบื่อจังหน่อยเนาะ แกงเห็ดปวกกิน เพราะว่า ยังบ่ได้กินพี่น้องเอ้ยปีนี้นะเว้าซื่อๆ เฮาก็เพิ่งได้กินคนอื่นเขากินจนเบื่อแล้วบ่จัก บ้านเฮาก็เกิด เฮาก็ออกแล้วก็ เพิ่งทันเขา เพิ่งไปเห็นนำเขา ถ้าเขาบ่ดำนาก็สงสัยบ่ทันเขาซ้ำดอก แล้วแล้วได้พี่น้องเอ้ยบ่ได้ยากได้แกงเห็ด เนาะ ให้ลูกชายอยู่กล่องรอพี่น้องเอ้ยเนาะ
บ่ได้นั่งกล่องมาแต่เฮิงแหละ
ระหว่างที่กินข้าว เพิ่นมักกล่องเพิ่นคือหยัง
บ่ได้นั่งแต่เฮิงคิดฮอดบ่
ช่างมัน แกงเห็ดปวกเน้นๆพี่น้องเอ้ยเบิ่งเอาเลยพี่น้อง
ปิ้งไก่
แซ่บแซ่บแซ่บ ปิ้งไก่ลูกสาวอะนะแจ่วพริกดิบอันนี้ แจ่วพริกดิบของพ่อ
เออจะสิกินแต่แจ่มพริกดิบนะบ่
แมน
เออ
เพื่อนก็สิหกในจังหน่อยเด้อพี่น้องเนาะ เฮ็ดได้แหละ
มาเด้อพี่น้องเด้อ
มีลูกน้อยมันก็สิแบบนี้แหละสะกันอยู่แบบนี้แหละ เอาของให้น้องเล่นแน่
สบายดีพี่น้อง
เออให้แล้วบ่ มาเด้อพี่น้องเด้อ แกงเห็ดปลวกเนาะ
ขอแรกนำกันเด้อพี่น้องเด้อ
เขาแรงเลย ไปหายันมาแกงเลย
กินข้าวนำกันเด้อป้าลุง
ลูกสาว น้องท่า <coughs> เอา
ไป
เวลาเอาน้องท่าเลี้ยงน้องท่าพ่อกับแม่ไปหาเห็ด
มาสู่กิน
รวมเลยแกงแรง
เขาก็ได้กินน้ำเขา
แกงเห็ดปวก
เขาก็ได้กินครั้งแรกแล้ว
หวานพี่น้องเอ้ย คือว่าหากันได้กินเขาแหละ
ไปกินตอนไหนให้ปวก
ตอน
เออเนาะ
มันออกบ่ได้ก็ไปหาคนเดียวนะ
แม่นคนลืมเลย ได้กินเลยรอบสองพี่น้อง เขาก็ว่าครั้งแรก มันออกรอบนึงหันไปกับขวัญได้ไรกว่าหัน
ว่าอีก คนหูเนาะบ่ได้สอบกัน ยังบ่ทันได้เห็นของกินบ่
เรื่องไปเห็นเจ็บขาก่อน
น้อง
ส่วนยังเหือกล่องอยู่ได้หนังหลายมือ ไม่บ่หัน
กูสิเพิ่นอยากหนังแห้ง
มักนั่งกล้องมากกว่ารถเข็น รถเข็นนั่งเลย มันเจ็บขามัน ขามันแดง มันบ่ยกเนาะ
มันบ่นุ่มมันบ่เฮ็ดที่นั่งนุ่มๆมาให้ซัพพอร์ตเด็กน่ะ รถเข็นน่ะ
โดดนั่งเลย
มันเป็นแบบ
ขานี่แดงเลย
เป็นเปตรงคล้ายๆว่าล้มมันรอบก้นซื่อๆบางๆสลมงาบดากนะพี่น้อง
งาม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 
มันก็เจ็บตัวเด็กน้อยไป
โยโย อย่าเฮ็ดอย่าอะไรหลาย อย่าอมกล้องเลยเด้อ
แค่เห็นนุ่มๆมันคือเบาะรถจักรนี่ มันก็สินั่งได้เฮิงอยู่น่ะ อันนี้ก็พ่อแม่เอา เอื้อยเอาผ้าไปห้องให้อยู่ห้องนั่งเวลาขึ้นนั่ง เอาผ้าหรือเอาเสื้อเอาหยังไปห้องนะ มันหนา
มอนเอามอนขึ้นนอกเอามอนห้องผัดสูงโพด <laughs> นี่บ่เมืองเวียนนี่นะ
ตุ๊กตา
ตักใส่ตักใส่หน่อยวะ
มันห่อน
ตักใส่ตักใส่หน่อยวะ
คนตรวจลวกปาก
จะมากินเห็ดปวกเห็ดละโงกนะมากินแล้วนะ
มากินเบิด
พี่แฮง
แม่น่ะมักเบิด เห็ดปวกใช่บัดขายาวเนาะ แต่ขายาว
<laughs> เอาไปเลยลูก หืม
เห็ดปวกดงเลยขายาว
น้องเล่นกันไหนเด้อ อย่าอมนะอย่าอม
มีคนมาคอมเมนต์มาเห็ดปวกโลละ600จะอยู่ไสแล้ว
จะรวยเนาะ
ไปซื้อกินน่ะโลละ600
คนขายก็รวย จะรวย
ทำไมก็ซื้อขายอยู่บ้านเฮาแบบนั้นรวย คนรวยเขาซื้อกินกันเนาะ ส่วนคือเฮาโอ้ย
อย่าอมลูกอย่าอม
ยอมเป็นเอาเอ้ยยกมือยอมรถ ไม่ได้กินกับบอกกินอดเอา
บ่ได้กินก็บ่กินเท่านั้นแหละ แพงเกิน เอาบ่ได้มันน่ะ อำลาพาจากพี่น้องเอ้ย ยืดยาวเลยเนาะ
มันบ่สดอีกได้ คันเห็ดไปฮอดกรุงเทพฯ มันบ่สด
ไปแล้วพี่น้อง
บาย
บายดี
บายดี